Dukkhitte disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. การสวดมนต์ครั้งนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรของนายเกรียงศักดิ์ ตรีเพชรสมาคุณ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้รับกุศลผลบุญจากการสวดมนต์ครั้งนี้ของข้าพเจ้า การสวดมนต์ในครั้งนี้ของข้าพเจ้า ส่งผลให้นายเกรียงศักดิ์ ตรีเพชรสมาคุณ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ออกจากโรงพยาบาลกลับมาเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานในวันด้วยเถิด สาธุ